เฮ้ยปลากด
กดเนาะ
สวัสดีครับทุกคน <laughs> อุชตับนะครับไม้ลับนะครับผมวันนี้
ไม่ทายมวย
มาดู
ไม่ทายมวยจำ
<laughs>
อยู่ทมทม
ตกปลาหมายลับเด้อพี่น้องดูแบบ ลงไปไม่ถึงนับหนึ่งไม่ถึง10เลยติ
เจริญ เจริญ
ดลูกปลากด
รุ่นนี้เจริญปรำเปื่อนโต
<laughs> เอามาดูกันต่อนะครับผม นี่ตอนนี้เรากำลัง ตามหาปลานิลนะครับ
มาวันนี้
ฟองขึ้นฟึดฟึดฟึดข้างหน้านะ ฮึบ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 เอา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 อึบเอ้ย
เมียนอาใหญ่
ไม่ติด <laughs> กินไวมากเลยนะครับผม ดึงทุ่นจมมิดเลยเมื่อกี้นะ ตอนนี้ครับผมมาดูไม้นี้นะครับผม
เมียนใหญ่
นี่ไปดูทุ่นเด้อพี่น้อง
ไม่เมียนใหญ่เสีย แต่จะเพียนตู้
ดูครับดูทุ่นเด้อพี่น้อง ช้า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  ช้าช้าช้าเอา ดูทุ่นครับดูทุ่นครับสังเกตที่ทุ่นครับผม ถอนวิชึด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 เอาเอาเอา เอาเอาท่านผู้ชม เอาเอาเอาเงียบมันกำลังไปเรียกเพื่อนมันมาครับผม ทุ่นนอนแล้ว ดูครับผม ปลาอะไรเอ่ยปลาดุกบ่ <laughs> ปลาดุก ไม่รับนะครับผมสุดยอดนะครับผมนี่ครับ โอ้ กินทุกไม้ อันนี้ดุกอุ้ยบ่ ดุกอุ้ยครับผม เฮ้ยเนี่ยปลาดุก ปลาดุกปล่อยคืนตอนนี้เรากำลังหาปลานิลนะครับ นะครับ เหยื่อนี่ก็เป็นเหยื่อแบบพิเศษนะครับผมผสมเอง
เดี๋ยวทำเอง
นะครับ
เยอะจันไร
มาดู <laughs> เหยื่อพิเศษนะครับผมมาดูไม้นี้นะครับผม จริงถ้าปลาดุกเข้าแล้วมันจะเข้าเป็นฝูง เอา ทุ่นจมบึด ปลาอะไรอุ้ยสามทีสามชนิดปลา
เพีย
ตะเพียน <laughs> โอ้ยโอกาสหน้าพาอาจารย์คงมาตกปลาเล่นแล้วนี่นะ โอ้
หาตัวนี้นู่
<laughs> นี่ผมว่าไม้นี่ได้ปลานิลตอนนี้มันสามชนิดปลาไปแล้ว
เห็นบ่
ที่ได้ปลาในแล้วทีนี้ แต่เหลือปลาในปลาบึก ปลานิลนะครับยังไม่เข้าดูทุ่นกันต่อนะครับผม เอา ทุ่นจมบึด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 จึบจึบจึบปึ๊บเอ้ยโอ้ยเอาไม่เป็นไรครับแก้ตัวใหม่
ทุย
สุดท้ายปลาไตรตุยดิ
อยากมาเกิดนะ
เดี๋ยวมาแล้วมันเริ่มมาแล้วเนี่ย
เพลบัตรมุ้ย
มันเริ่มมาแล้วปลานะ
เพลบัตรมุ้ยดำเกิด
มันเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ ฟองขึ้นพุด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 นะครับมาดูไม้นี้นะครับผม ดูทุ่นคุ้มจำบึบ เอาหมดโอ้วัดไม่ทันนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลานิลตอนไหนนะครับผม นี่ครับหมายลับเด้อพี่น้องนะครับหมายนี้ห้ามนะครับผม ห้ามคนอื่นเข้ามาเด็ดขาดนะครับผมห่วงห้ามนะครับผม <laughs> เอาดูทุ่นครับดูทุ่น ทุ่น ทุ่นทุ่นเอาดูท่านผู้ชม ว่าปลาดึกกระชากฟึบ ไอ้ยะยะ ไอ้ยะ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  เริ่มตั้งแล้วครับเริ่มตั้งแล้วครับผม ไอ้ยะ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  นะครับ กำลังตอดนะครับผม ยะ น่าจะเป็นตัวใหญ่อะป
ปนินปนิน
ลาตอดแบบนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่
ปนิน
เพราะว่าถ้าตัวเล็กมันจะตึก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 
ไปแล้ว
อยู่วนอยู่ตรงนั้นแหละ เออยะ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  ยะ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 
นี่ไปนะ
เอาท่านผู้ชมรอลุ้น นี่ครับกระตืดกระตืดกระตืดนะครับผม ยะยะยะ ยะ ดูครับผม สังเกตที่ทุ่นนะครับผม สังเกตที่ทุ่นนะครับผมกินเบานะครับถ้าปลานิลนะครับผม ยะยะ เดี๋ยวรอครับจังหวะเขาจะดึงฟืดเลยนะ นี่ครับดูครับก็เตะทุ่นเตะไปเตะมานะครับสาย ไปสายมา เดี๋ยวปุ้งเรื่อยๆ ปุ้งเรื่อยๆเนะ
มัดโห มัดนุ่ย
โอ้นะครับผม เจอปลาตอดกินเหยื่อหมดนะครับ เอาเราลุ้นกันครับจนได้ปลานิลนะครับผม นี่นะครับ เป็นหมายลับนะครับผมนี่พี่น้องหมายส่วนตัวเด้อนะครับไม่ใช่หมายธรรมชาติ นี่ครับ อุสตับนะครับมีโอกาสได้มาถ่ายนะครับผม
อืม
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นปลานิลนะครับผม ทุนจมแล้วปึ๊ดปึ๊ดโอ้ยเสียดายตัวนี่เนี่ย เอาน่าจะเป็นนินมาแล้วท่านผู้ชมอ้วนตับเลย อุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
เอาเดี๋ยว จับ
นี่
นะ
เอา อุ้ยอ้วนตับเลยนะครับผม ยอด โอ้
หนึ่ง
อ้วนตึ๊บเลย หัวเล็กๆเหี้ย
นี่จิรดาสาม
นี่เนี่ยหัวเล็กๆตัวอ้วนๆนี่ครับผม ยอด หมายลับเด้อพี่น้อง เอาหนูมาอีกแล้ว <laughs> เอาดึงอุ้ยทุน <laughs> เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผม ลึกอยู่ลึกแท้ พี่น้องเอ้ยอ้วนตับเลย สุดยอดนี่ครับ แต้มที่สอง ต้องหาครีมแล้วนี่นะ บาด นี่ครับเราตามหาปลานิลในที่สุดแล้วก็ นะครับได้แล้ว2ตัวนะครับผม ไม้รับ2แต้มแล้วพี่น้องนะครับฝากกดติดตามกับ กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ